พออาจารย์พอสมบัติ เพิ่นอยากให้พวกเฮาไป มึงน่ะแฮงอยากให้มึงไป เพราะว่ามึงอะเว้าดีจากประสบการณ์จริงยาย
ไปนำเลาอยู่ดอก
กูน่ะบ่ได้เลี้ยงบ่ได้ประสบความสำเร็จกูก็สิเว้าไปตามคิดแต่ว่ามึงนี่สิเว้าจากประสบการณ์จริง เราน่ะอยากให้ไป เพราะว่าสิได้ไปปกป้องซุมเลี้ยงน้อยๆไว้ ซุมเลี้ยงหลายๆมันสิตั้งท่าอันกฎเกณฑ์กันพวกเฮาไว้เออเราเลยอยากให้ไป
กินข้าวแซ่บบ่ยาย
จะหน่อยแล้วเนาะ
ยายเรียกกินข้าวแซ่บบ่
แม่ยังไม่ได้ แม่ยังไม่ได้
บ่
แม่ยังไม่ได้
อาหารเด็กผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้า อาหารผู้ใหญ่ผัดหอย กับซุปบักแข้งบ่ทันได้ซุปกำลังต้มอยู่
แม่ไปได้ไอ้ให้แม่
เอาคือเมนูเก๋แท้ซุปบักแข้ง
แซ่บอยู่เด้ล่ะ
บักแข้งเอามาอีกแค่แจ่วกะปิก็แซ่บ
เดี๋ยวจักหน่อยสิได้กลับไปมาหน้ามันอยู่ผู้เดียวในห้องยายเพชรไปกับอีตี
ไปยัง
นี่ว่าไปหนองหานเด้เลยว่าเอ้าอีตีคือเกี่ยวข้องกับหนองหานวะคือเคยได้ยินแต่
มันไปหาหมอหาหมอ
เอ้าเอาอีกแล้ว
อีตีต้องไปหาหมอเขาไปหนองหานน่ะ
หมอขวัญชัย
เออ
บ่
มันประจำประจำเด้ออีตีก็พอมันน่ะ ไปหาหมอหนองหานพวกนี้
ข้อยสิไปกรุงเทพอยู่ข้อยสิไปส่องสมอง เข้าเครื่อง ดีบ่คุณหมอ
อีตีนี่คือคันว่าไปหนองหานไปหาหมอโลด
บ่ถาม
ว่างันเกียบมันตายเลยเว้ยมันอยู่มันไปคลินิกอ่ะ
เฮ็ดหยังบ่ได้วะ
อยู่พุ่นมันถูกมันมีโปรโมชันถูก
อยู่ไสอยู่กรุงเทพน่ะ
จ้าโปรโมชันเขาลด50%ว่าซั่นเข้าอุโมงค์
คือมื้อนั้นยายเขามีใบมาเด้ไปหลายคนอีหลีหลายเลยล่ะโรคไปกว่านั่นน่ะบ่เห็นว่ามีนี่ยังเกิดปัญหาขึ้นมาโอ้ยคนไปเอาใจเนี่ย
เขาก็บ่ตรวจให้
ตรวจอยู่
บ่
แต่ว่าอั่นไปฉีดยาวัคซีนมาเนี่ยคอยถามอันว่ามันฉีดยาวัคซีนยายนี่ยายก็บ่ขัดคุณหมอดอก แต่ว่ายายคอยเอาให้เบิ่งยายพาลำไส้มันสิผิดบ่มันเป็นผิดกันบ่คันผิดอย่าฉีดให้ยายเด้อคันอันมันผิดแล้วแก้ปัญหายากกันบัดนี้โทรถามกันเจ้าก็มาฉีดยายแก่แล้วว่าแม่นบ่ล่ะหาฉีดยาหามันสิ
เอาบ่ยายกินน้ำเขาบ่พระเจ้าสุกแล้ว
โอ้ย บัดนี้เสียข่อยไปนั่งรอถ่าจังหวะบัดนี้ โอ้ย หมอ ข่อยว่า ย่างไปเดียวข่อยฮ้องใส่เดียว สิมายายนั่งดูไปเด้อนี่ สิบ่ใส่ยาย เขาก็รีบเฮ็ดให้
ไปเอาโทรศัพท์แม่มาก่อน
ไป
บ่ต้องให้ บ่ต้องให้ละ
นั่น อุโมงค์เข้าไปอันนั้น เขาก็เสี่ยวเฮ็ดให้ข่อยออก น้องข่อยนั่งรอ
เข้าอุโมงค์
เฮ็ดอันนี้แม่นบ่ล่ะ เขาเสี่ยวเฮ็ดให้ออกมา
แม่สิไปไส
บัดซุมบ่ฮู้จักอีหยังบัดนี้ อัน
เบิ่งเบิ่ง
เพิ่นเทศน์เพิ่นก่อน อันพวกมาแต่เช้าก็บ่เทศน์ อิหยังเขาว่า
เดี๋ยว
เขาสิบ่เข้าใจว่าเฮานั่งบ่ทนนะ อันนี้เขาว่าเส้นก็เขาจะข้าวเนาะ มันบ่แม่น เขาบ่รู้จัก เฮาไปเล่าเรื่องให้หมอฟัง เขาก็เกี่ยวให้เฮา เกี่ยวเฮาว่าเฮาเป็นจังซี่แล้ว